สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูต้นไม้ที่เราปลูกอ่าข้างคันสระนะครับ เตรียมทำอุโมงค์ต้นไม้นะครับผมจะปลูกไว้ทั้งหมดสองฝั่งนะครับผมเอ่อต้องบอกว่าเราปลูกก็จะมีอันนี้จะเป็นกระถินเทพานะครับ ต้นก็จะเล็กๆหน่อยอ่าก็ก็รอดอยู่นะ ถึงต้นจะไม่ได้สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลูกระยะถี่ๆนะครับผม อันนี้จะเป็นปลูก อ่า ผมปลูกตอนที่ไม่มีฝนนะครับ จะเห็นว่ามันก็ยังมีในส่วนของตัว ตัวถุงนะ ผมตัดตูดแล้วก็ปลูกเลยนะครับผม ก็กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถินเทพานะครับ อันนี้ต้องบอกว่าพ่อมาช่วยปักไม้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้นะครับต้นไม้ อันนี้นะครับกระถินเทพา ว้าย ต้นมัน ต้นมันโดนบังนะ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาปักนะครับ <coughs> อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นประดู่นะครับผม ก็ไม่ได้เอาถุงออกนะครับผม ตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระถินเทพานะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นยางนาหรือเปล่า ถินเทพา อันนี้ผมต้องบอกว่าเมตรประมาณเมตรหนึ่งนะ ก้าวหนึ่ง ก้าวได้ผมก็เอาไอ้นี่เลยนะครับ แต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ไปผมปลูกตอนแล้งนะครับ ก็เลยทำเอ่อตัดแค่ตูดเฉยๆนะครับผม ก็ปลูก ปลูกไปก็ปลูกถี่ๆนะ ตรงนี้ผมกะว่าเอา เอา เอ่อ ร่มนะครับ ร่มตรงนี้เพราะว่าในอนาคตจะปลูกในส่วนของที่พักพวกกระท่อมเนาะ กระท่อมที่พักผมก็เลยกะว่าเอาปลูกให้ถี่ๆ ถ้าเกิดว่าเราตัดกระถินเทพาออกนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะ ตอนที่เราทำก็คือมันก็ระยะห่างก็จะประมาณ สอง เมตรนะครับ ต้นอื่นๆเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าสระจะเป็นสระดินทรายนะ ต้องบอกว่ามันก็จะถล่มอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ก็ ก็ ก็พอโอเค ยอมรับได้นะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระถินเทพาใน ใน ในร่องน้ำ โอ้ย ต้อง เดี๋ยวต้องเอาไม้มาลองปักดู ว่าจะรอดไหมนะครับ อันนี้กระถินเทพานะครับ ตรงนี้ก็จะห่างๆไปแล้ว โอเค ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเป็นต้นไม้เหมือนกันนะ ก็จะมีกระถินเทพานะครับ นะแล้วก็กระถินเทพาปลูกไป ตรงนี้ โซนข้างหลังก็จะเป็นจะเอาไผ่มาปลูกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ หน้าตรงนี้น่าจะเป็นมะฮอก มะฮอกกานีนะครับ ตัดตูดถุงเฉยๆ ได้กล้ามาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับผม ก็เอามาปลูกนะครับ ก็จริงๆตัดตูดถุงช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ปลูกเลยนะครับผม ก็ตรงนี้ผมจะสังเกตว่า ตอนที่ปลูกหน้าแล้งอ่ะ ผมจะทำแอ่ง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 ไว้ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นดินที่ เอ่อดินก้นสระ นะครับผม ดินก้นสระเราก็จะทำหลุม กระทะหงายไว้นะครับ ให้น้ำมันขัง นะครับ ตรงนี้ ก็ดูครับปลูกทีๆไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันไหนมันรอดก็ก็ ก็เอาไว้อันไหนมันตายก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะ ใกล้กันเลยอย่าเรียกว่าเมตรหนึ่งมันไม่ได้เมตรหนึ่งอ่ะ ต้องบอกว่าตรงไหน ขุดได้ผมก็เอาตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็พ่อก็ปัก ปักไม้ให้ก็จะมีปักปักครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับ มันจะมีต้นที่ยังไม่ครบ ด้วยก็มีนะ เดี๋ยวเราก็มาปักเพิ่มนะครับผม โอเควันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับผม สุดยอดนะครับผมวันนี้เป็นวันที่มาปลูกยางพารานะก็ น่าจะ น่าจะดีนะครับผม ก็เป็นอากาศที่เย็นๆนะครับได้พักผ่อนจากการทำงานประจำเนาะ โอเคไปแล้วครับ